กราบนมัสการพระอาจารย์หลวงพ่อวันนี้เป็นภารกิจสุดท้ายของประธานรุ่น29เพื่อส่งต่อให้น้องนะคะ รุ่นพี่นานี่โชคดีที่ว่าดูแลน้องเนี่ย ไม่ต้องหาประธานเพราะว่าแดกก็สมัครใจแต่ตอนพี่นาเนี่ยพี่นาเป็นประธานขึ้นมาเพราะว่า ถูกบังคับถูกขอร้องแกบังคับกอดก็แล้วไม่เอางานเยอะไม่มีเวลาทำกอดครั้งที่สองก็แล้วช่วยเขาหน่อยเนื้อตัวเองไม่ได้ไม่มีเวลาทำกอดแล้วกอดอีกแต่ปรากฏว่ามีอยู่ช่วงจังหวะหนึ่งมีการไป แอบดักทางเดินไปห้องน้ำ ทำยังไงได้ถูกบีบบังคับทางอ้อมให้รับตำแหน่งประธานรุ่น29แล้วคนที่ถูกบังคับก็วันนี้บังเอิญเขาโชคดีมากเลยเขามาอยู่ตรงนี้ให้เห็น แล้วก็ใช้วิธีเหมือนยัดเยียดกันเลยว่าต้องทำเดี๋ยวเราบอกไม่ได้แล้วคิดดูเราคิดเราขับรถก็ไม่เป็นไปประชุมที่วัดไปยังไงล่ะเวลาที่จะมาประชุมตอนเย็นก่อนจะลงมามันต้องประชุมก่อนใช่ไหมคะนี่พี่นาปฏิบัติหน้าที่ได้ไม่ดีเลยเพราะมาเจอเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงภาระงานมันเยอะขึ้นมาก มันก็ไม่มีเวลาลงมาเลยถึงลงมาแต่ละวันตะลีตะเหลือกมาบางวันมาหน้าซีด รุงรังมาเห็นไหมน้องก็ยังทักเลย ก็สุดท้ายก็รับดีใจมากๆที่ไม่น่าเชื่อว่าเราพยุงกันมาถึงวันนี้และช่วงที่เราทำเนี่ยที่เราดูแลน้องรุ่น30เนี่ยเราก็เกิดเหตุอะไรหลายอย่างช่วงเปลี่ยนแปลงเยอะ ผู้ดูแลสาขาก็ไม่มีบางครั้งเราก็เฟงเราจะทำอะไรเราทำเองหมดเลยเราดูแลกันเองหมด เพราะฉะนั้น ต้องขอบคุณพี่เลี้ยงทุกคน ที่พยุงกันมาได้จนถึงวันนี้ โดยเฉพาะ สามีภรรยาคู่นี้ ขอบคุณมากๆขอกอดทีนึง ถ้าพี่นาไม่มีที่เป็นกำลังหลักนะเพราะงานทะเบียนมันทำตลอด งานทะเบียนนี่มันต้องคนที่รู้ต้องขยันต้องมีความรับผิดชอบตอนแรกๆที่พี่นาตั้งที่เป็นหัวหน้าทีมทะเบียนเนี่ย ก็แทบจะถูกตำหนิเลยว่าจะ work เหรอ แต่พี่นาคิดว่าพี่นาอยู่ชั้นฟลอร์เดียวกันตอนนั้นก็เลยอาทิตย์เราประสานงานกันง่าย เลยให้ทิพย์ก็เลยมีอะไรถ้าไม่ลงมาช่วยก็ทิพย์ช่วยตลอดก็ช่วยกันไปช่วยกันมาอย่างเงี้ยอันไหนที่ทิพย์ไม่ได้ที่พี่นาคุยได้สามารถเจรจาได้พี่นาก็จะทำเต็มที่ตลอดเวลาเนี่ยพักร้อนไม่เคยได้เนี่ยเดือนที่7ละจะลาพักร้อนสักวันหนึ่งน้องทำไงอะไม่มีใครมาช่วยก็ต้องมา กะว่าให้ผ่านภารกิจให้เสร็จเดี๋ยวค่อยลาพักร้อนแล้วบังเอิญช่วงนี้งานก็เยอะมาก ไม่มีเวลาเลยแม้กระทั่งพักเที่ยงยังไม่ได้ลงบางที ก็เลยต้องรับภาระแต่ดีใจสุดๆที่เราพาภารกิจนี้ไปได้ ก็ แต่ที่เสียดายอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่มีที่นี่ต่อเพราะว่าเราไม่มีสถานที่มีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้เราต้องยุติ ที่จริงเราสามารถมาพึ่งพาได้ถ้าเราทำงานเครียดๆใช่ไหม เราก็สามารถลงมาเดินมาอะไรเป็นการ ชั่วโมงหนึ่งอย่างน้อยเราได้ประโยชน์แน่นอนถ้าเราเหนื่อยมาทั้งวัน เอาอีกแล้ว ขอไป บอกแล้วเป็นคนบ่อน้ำตาตื้นเป็นจะอินกับเรื่องพวกนี้มาก ก็ ไม่มีอะไรทั้งนั้น จริงๆอยากพูดตั้งเยอะเลย พูด <laughs> คิดไว้จะพูดตั้งเยอะเลยเนี่ยว่าวันสุดท้ายของเราที่เราจะต้องปิดฉากที่นี่มันเสียดายเสียดายสุดๆแต่เราไม่มีใครดูแลเพราะคนที่จะดูแลตรงนี้มันต้องทุ่มเทจริงๆนะมันต้องลงได้ทุกวันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ไม่มีหัวหน้างานคนไหน ที่จะอนุญาตให้เราลงมาเร็วอย่างนี้เชื่อไหมว่า2วันที่ผ่านมาพี่นาเมลหาเจ้านายเหมือนนักเรียนขออนุญาตคุณครูไปห้องน้ำ ว่า2วันนี้ขออนุญาตลง6 โมงเพราะว่าเป็นภารกิจสุดท้ายของประธานรุ่น29ก็ถึงเวลาเมื่อวานนายลงไปนาไปยังนาไปยังถามแล้วนาไปยังนาไปยังก็เลยจะได้ไม่ต้องถูกตำหนิไงจะได้มาทำแบบเต็มที่ด้วยใจ ก็เลยคิดว่า อยากคือทำตั้งแต่ทำมาเนี่ยหยุดวันเดียวสังเกตดูพี่นาหยุดวันเดียวที่พี่นาไม่มา จะลงมาสายก็ต้องมาอย่างน้อยมาถึงเดินจงกรมแล้วแทรกเข้าไป คือมันมีความรู้สึกว่ามันผิดเพราะว่าเรานึกถึงตอนแรกวันแรกที่เรามีพี่เลี้ยงสองข้างโหเราสังเกตดูเหมือนกับว่าพี่เลี้ยงจะเยอะกว่านักศึกษา จนสุดท้ายหายไปหายไปแล้วมีอยู่วันหนึ่งมันเกิดเหตุวันนั้น ทุกคนมีธุระโทรบอกพี่นาน้องที่แผนกไอทีเขาลาออกเขาไปเลี้ยงส่งกันคนนู้นก็มีธุระคนนี้ก็มีธุระทำไงดีอะ แต่สุดท้ายมันก็เหมือนธรรมะจัดสรรวันนั้นก็มีพี่เลี้ยงมาช่วยตอนแรกคิดว่าไม่มีใครแล้ววันนั้นวันศุกร์นำสวดมนต์ก็ต้องนำเองเพราะว่าอาจารย์เขารีบไปเรียนสมาธิขั้นสูง เราก็เลยต้องทำกันเองประคองกันเองวันนั้นยังคิดว่าไม่น่าเชื่อตอนแรกคิดว่าวันนั้นประธานมีแต่ประธานคนเดียวซะละ ก็ยังโชคดีแล้วของเราต้องขอบคุณน้องๆที่เวลาไปร่วมกิจกรรม เราก็ให้ความร่วมมือและพี่เลี้ยงเรานึกถึงวันนั้นพี่ไปเห็นที่เจอสาขาไอทาวเวอร์ ของเรายังดีนะเราไปกัน 8-9 คนพี่เลี้ยงไอทาวเวอร์มีประธานไปคนเดียวพี่เลี้ยงคนอื่นไม่ไปเลยเขายังคิดว่าพี่เลี้ยงสาขาเนชั่นดีเนาะ สามัคคีกันแล้วไปกันตั้งเยอะ เราก็เลยขอบคุณตอนนี้ก็ ขอบคุณจากใจจริงๆเลยขอบคุณที่ว่าเราสามารถประคองกันมาได้จนถึงทุกวันนี้ไม่น่าเชื่อว่าเราจะ กลัวว่าจะล่มกลางทางด้วยซ้ำไปแต่ก็พอเกิดตอนที่เกิดการเปลี่ยนแปลงคิดว่ากลัวจะล่มอ่ะ แต่เราก็มากันได้ แต่สิ่งหนึ่งที่มันอยู่ในใจพี่นา ตอนที่มาเป็นพี่เลี้ยงแล้วเราย้ายสถานที่มาเนี่ยค่ะ มันรู้สึกว่ามันไม่ดีวันนี้พี่นาขอ พี่เลี้ยงทุกคนนะคะหันหน้าเข้า รูปพระอาจารย์หลวงพ่อ กับสิ่งที่เรามันสิ่งที่ไม่เหมาะสมอะค่ะ ให้เราขอขมาพระอาจารย์หลวงพ่อนะคะที่เราทุกวันจะต้องนิมนต์รูปพระอาจารย์หลวงพ่อ ไปไว้ในห้องเล็กๆ พวกเราพี่เลี้ยงครูสมาธิรุ่น29ทุกคนกราบขอขมาพระอาจารย์หลวงพ่อในสิ่งที่มันไม่เหมาะสมถ้าพลั้งการใดขอให้พระอาจารย์หลวงพ่ออภัยกับพวกเราพี่เลี้ยงรุ่น29ด้วยนะคะกราบนมัสการพระอาจารย์หลวงพ่อค่ะ
ขออนุญาตพูดอีกนิดนึงนะคะ จริงๆเป็นคนที่ มอบหมายแล้วก็ จะเรียกว่ายัดเยียดก็ได้เพราะว่าเราคิดว่าพี่นาเป็นคนที่ พวกเราพึ่งได้ แล้วก็จะเป็นผู้สืบสานในสิ่งที่เราตั้งใจไว้เราถึงให้พี่นาเป็นคนทำ วันนี้ที่มาเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นโอกาสสุดท้าย2วันที่ลงมาเนี่ย เป็นสิ่งที่พี่เขียดภาคภูมิใจในตัวพี่นามากๆทุกคนช่วยปรบมือให้พี่นาด้วยค่ะ พี่นาทำสำเร็จค่ะ ชนะใจพี่ๆและน้องๆขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวนะยังไม่จบบอกแล้วว่าน้ำตาตื้น <laughs> เป็นคนบ่อน้ำตาตื้น